กระทู้พรรคประชาชนครับวันนี้ผมขอมีส่วนร่วมกับรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่องปัญหาและแนวทางการแก้ไขเกี่ยวกับผู้หนีภัยการสู้รบจากเมียนมาและผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาและอีกฉบับหนึ่งนะครับของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎร ก็ เป็นไปไม่ได้ครับที่จะไม่เห็นด้วยกับรายงานฉบับนี้แต่ผมมีความกังวลเล็กน้อยครับว่า ในสำหรับผู้ลี้ภัยไม่ว่าจากประเทศใดก็ตามหรือผู้ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยที่เป็นชาวต่างชาติ หากได้ดำเนินการทำการผิดกฎหมายอย่างเช่นที่ข่าวที่ผ่านมาก็คือการไลฟ์สดในตลาดแห่งหนึ่งนะครับ เหตุผลคืออาจจะเป็นไม่ได้ที่พวกเขาเหล่านั้นไม่รู้ ไม่เข้าใจกฎหมายไทยแต่หากเราจะผลักดันเขากลับออกนอกประเทศไปในประเทศที่ยังมีการสู้รบอยู่เนี่ย ก็จะเป็นปัญหาที่ตามมาอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ และในจังหวัดภูเก็ตเองก็คือไม่ใช่แต่เมียนมาเท่านั้นก็คืออาจจะรวมไปถึงชาวรัสเซียและชาวยูเครนอีกด้วย ดังนั้นเนี่ยผมยังมีความกังวลเรื่องนี้ว่า ทางคณะกรรมาธิการมีแนวทางในการแก้ไขให้ผู้ที่ เข้ามาในประเทศไทยในณปัจจุบันนี้ได้เข้าใจได้เคารพกฎหมายไทยอย่างเข้มข้นและจริงจัง และส่วนหนึ่งก็คือการดำเนินการตามกฎหมายไทยอย่างเคร่งครัดและ ดูแลด้านสิทธิมนุษยชนไม่ดำเนินการส่งกลับไปยังประเทศที่ยังมีการสงครามอยู่ก็มีประเด็นความกังวลสั้นๆเท่านี้ครับขอบคุณครับ